สวัสดีค่ะ ต่อต่อนะคะ อี พี สองนะคะ เขาใหญ่ นี่สวยไหม อันนี้รถกำลังเข้างานนะ สีเหลือง นี่อันนี้อะไร Toyota Wish Wish นะ สีเหลืองสวยดีนะแต่ง อันนี้อะไรไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็คือเป็นรถแต่งหมด สีสวยดี เนี่ยมี บี บี เอ็ม ด้วยนะ ปี สองพันยี่สิบ หน้าใหม่เลยนะคะ อันนี้อะไรไม่รู้เนี่ย นิสสันสกายไลน์ไม่รู้ นี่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 รถแต่งรถแต่ง รถเยอะมากนะคะ เดินถ่ายแทบจะไม่ทั่วนะ เนี่ย มิซูมิซูนะคะ อันนี้อะไรอะ ฟอร์ดเหรอ ฟอร์ดมาแต่งมันไม่น่าใช่ นะ กล้องจะเบลอนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าใช้งานเยอะนะ อันนี้อะไรอะ นิสสัน Cefiro หรือโอเปอร์ไม่รู้นะ อันนี้กู๊ดกู๊ด ฮอนด้านะ สเต็ปวากอน นะ เยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องรีบไปนะคะ เดี๋ยวไม่ทัน แดดโพลเพลกำลังสวยเลย นี่นี่ออดี้ เอ้ย นี่นี่นิสสัน อันนี้อะไรไม่รู้นะคะ เขียว นึกถึงอะไรนะ ยุคเก้าสิบเลยนะ ไม่รู้เลยนะ นี่สีเขียวสวยดีนะ ข้างใน เบาะอาจจะเหม็นๆหน่อยนะ เขลอะนะคะ แต่รถมันเท่ดีนะ ไว้ออกงาน สีเขียว เขียวอี